โอ้ย พี่น้องเป็นจุ่มเลย
นี่ครับ
โอ้ย
อุ้ย ปลวกกัดบ่าวภูมิ
บ่ได้ปลูกไว้เด้อครับพี่น้อง
บ่ ปลวกกัด
ปลวกกัดครับพี่น้อง
นี่แต่เจ้าถิ่นเขา อ๋อ บ่ได้ปลูกไว้เด้อพี่น้องนี่
จุ่ม
เกิดแนวใดของมันวะ นี่แม่บ่าวภูมิ ยังบ่ทันเบิดเด้อบ่าวภูมิ ข้างหลังมีอีกเด้ ข้างหลังบ่
สวัสดีครับพี่น้องสุขคนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวภูมิครับ มื้อนี้บ่าวภูมิมาเลาะหาเห็ดกับบ่าวต้นครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้หาเห็ดมาเป็นเวลา 2-3 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดพี่น้องหลายๆ ย้านพี่น้องคิดฮอด ย้านเอฟซีคิดฮอดเนาะครับ มื้อนี้บ่าวภูมิเลยมาส่องป่านะครับ หลังจากห่างหายไป 2-3 มื้อไปรับจ้างพี่น้อง ไปหาเงินรายวันช่วงเช้าครับ มีก๊อกสองก๊อกสามแน่เนาะครับ ก็เลยบ่ได้ มันค่ำก่อนพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาเก็บให้เบิ่งนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยพากันชวนกับบ่าวต้น บ่าวต้น ไปหาเห็ดกันเนาะมื้อนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ไปพี่น้อง บ่าวต้นพ้อดอกเห็ดแล้วครับ ไปเบิ่งนำกัน กดไลค์กดแชร์ให้สองบ่าวเช่นเคยครับ บ่าวต้นครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ผ้าลายคือเก่าเนาะบ่าวต้นเนาะ
ผ้าลายคือเก่าครับ กำลังมาแต่รับจ้าง
มาแต่รับจ้างนะครับ
นี่ที่นะ ยังดอกงามอยู่เด้อบ่าวภูมิ
แม่น ยังดอกงาม
พุ่น ข้างหลังก็มีอีก
เด้อบ่าวต้น
นี่ นี่ครับ ดอกที่สอง ที่ละปาดขา
อุ้ย งามเนาะ
หม่องไหนหม่องพุ่นก็มีบ่บ่าวภูมิ
ครับ แม่น ตูมน้อยๆครับพี่น้อง
นี่ก็ไข่โพนเนาะ
เขาไข่โพนพอได้อยู่นะ
พอได้เก็บ
โอ้ ดอกหนึ่งบ่าวต้น
ไหนเนาะบ่าวภูมิ
นี่ครับ ดอกงามเลย
ครับ ดอกงามครับ นี่ครับ
ไปหาเห็ดไปนำกันพี่น้อง จังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้สองบ่าวเช่นเคยครับ
อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ย งามเนาะ
นะ
เอา มีอีกบ่
มีบ่าวภูมิทางพุ่น
นี่ครับ สองตูมครับ
ครับ
เห็ดเขาไข่
สองตูมครับ เห็ดเขาไข่ นี่ นี่ครับ นั่น
โอ้ พอได้แกงอยู่เนาะ
ทางพี้ก็มีบ่าวภูมิ ดอกก็งามคือเก่านั่น
จุ่มเลย
นี่ที่ละครับ
นะ โอ้ย
อุ้ย ปลวกกัดบ่าวภูมิ
บ่ได้ปลูกไว้เด้อครับพี่น้อง
บ่ ปลวก ปลวกกัด
ปลวกกัดครับพี่น้อง
นี่แต่เจ้าถิ่นเขา อ๋อ บ่ได้ปลูกไว้เด้อพี่น้องนี่
เป็นจุ่มนี้เนาะบ่าวต้นเนาะ
เกิดแนวใดของมันวะ นั่นนี่แม่บ่าวภูมิ นี่ล่ะ พี่ อีกดอกหนึ่ง ยังบ่ทันเบิดได้บ่าวภูมิ ทางหลังมีอีกเด้ อยู่ไส หุ่นทางหลังบ่าวภูมิ
แม่นบ่ เอาใส่ตาก่อนบ่าวต้น
นี่ครับ ในหมดมันเป็นเจ็ดดอกอยู่ของหันบ่าวภูมิ นี่ ดอกบาน
ดอกบานเนาะ
ดอกแม่มัน
มีอีกบ่
บ่น่าจะมีได้บ่าวภูมิ
โอ้
พอได้แกงอยู่ครับ
พอได้แกงครับ เห็ดปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้อง โอ้ย งามแท้บ่าวต้น ตุ่มๆ เลยเนาะ
ตุ่มๆ โอ้ย
โอ้ย
ปวก ได้บ่ บ่าวภูมิ บ่ได้ดอกบ่าวภูมิ
เออ บ่ได้ซ้ำพี่น้อง
เสียดาย
เสียดายซะ ไป หาไปนำกันคือเก่าครับพี่น้อง ครับ ดอกเมื่อกี้บ่ได้ เอาดอกนี้แทน
สองตุ่มตัวบ่าวภูมิ
หม่องนี้ย่างหลาย
เป็นตุ่มหนึ่ง
แม่นบ่ บ่าวภูมิคือบ่เห็น
ใบไม้ใบเดียวมันก็ปิดมิดเด้อบ่าวภูมิ
แม่น
นี่ครับ
บ่าวภูมิมาพ้อซ้ำ พ้อดอกเดียว
ทางหุ่นก็มี
ไป นี่ครับ อีกสองดอก
บ่ สามดอกตัวบ่าวภูมิ
แม่นบ่
พุ่นดอกหนึ่ง มันจะถูกความงามมากเนี่ย เห็นบ่บ่าวภูมิ
เห็นอยู่บ่าวต้น นี่อีกบ่
ครับ มีสามตุ่ม เออ อย่างงาม มีแต่ตุ่มมื้อนี้บ่าวภูมิ
แม่น แกงคือสิหยำกรุบกรับกรุบกรับดีเนาะ
บ่ฟังแล้วบ่าวภูมิเว้ย ที่ทางพี่ก็มีบ่าวภูมิ
ดอกบานครับ
มีดอกบาน
หม่องเดียวกันครับ
หม่องเดียวกันเนาะบ่าวภูมิเนาะ
แม่น คนบ่มาบ่เนาะ
จังหวะเด้อบ่าวภูมิ เขาเจ้าก็ดูดเข้ามา อู้ นี่ดอกตูม อู้ย เฮาเตะเอาหันบ่าวภูมิ
พี่น้อง
เตะไปก็มี
โทษหลายๆ ครับ
โอ้ย
จักบ่าวภูมิจักบ่าวต้นเตะเหรอครับ
บ่เห็นแหม แต่ดอกตูมเลยบ่ นี่
เขาไข่พ่นพี่น้อง
มีแต่ตูมมื้อนี้เนาะ
แม่น สวยงามมาก
ถึงสิได้หน่อย แต่ก็มีแต่ตูมเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น นี่ครับพี่น้อง
หาดอกบ่าวภูมิ โอ้โห
ได้บ่
นี่ได้อยู่ นี่ดอกแรก นี่
ดอกที่สอง นั่นดอกสาม
ดอกสาม นี่ครับ ใส่ตาก่อนเนาะ โอ้ย
ระวัง ระวัง
นี่อีกสองดอกบ่าวภูมิ
ห้าดอกไงเนาะ
นี่ห้าดอก นี่ดอกสี่
โอ้ย เห็นลมก็ยังหมานอยู่ตัวพี่น้อง
ดอกห้านั่น
พอได้แกงอยู่ครับ
พอได้แกง มีแต่ดอกตูมแกงแซ่บซะนะ
หม่องนี้อีกสองดอกครับพี่น้อง
ใส่บ่าวภูมิ
พูนทางหลังบ่าวภูมิ พูน เห็นบ่พูน
โอ้ นี่ดอกหนึ่ง
แม่นบ่
นั่น
เอ้า เอาอีกละบาดนี้ ใส่
นี่สองดอกพุ่น สามดอกพุ่นแม่บ่าวภูมิพี่
เอาอีกละบาดนี้
โอ้
ใส่ เอาพุ่น
นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกที่สอง
โอ้ย
นี่ดอกสามบ่าวภูมิ นี่ ติล่ะ นึกว่ามันสิบ่มีเห็ดได้เก็บแล้วบ่าวภูมิเอ้ย
แม่น
หุ่น
ยังไง ไปเอาดอกอีกดอกหนึ่ง
ไปทางพุ่นบ่
แม่น พู้นทางพู้น
อ๋อ พี่
เขาไข่โพนเลยเนาะ ดอกขาวๆงามเลย ตูมครับพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ตูมหยังบ่าวภูมิ
ตูมเห็ดเขาไข่ครับ
บ่ นึกว่าตูมมัน <laughs> นี่ครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งหล่อ ผ้าบ่าวต้นขาดแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ติล่ะ
<laughs>
โอ้ย ได้อันใหม่อีกตกบาน
เออ
ตูมนี้
แม่นบ่ นี่สองตูมครับพี่น้อง
นี่ครับ
ตูมที่สองครับ
ตูมที่สองครับ ครับ
โอ้ย คือเสียงกุบกับกุบกับดีเนาะ ตูมหนึ่งกับดอกหนึ่งครับ
นี่ครับ ดอกหนึ่งกับดอกหนึ่ง นะ
งามเนาะ
งาม
ดอกแข็งดีบ่บ่าวต้น
ดอกแข็ง มีแต่ดอกแข็งๆ นะบ่าวภูมิ
พู้นบ่าวภูมิพ้ออีกดอกหนึ่งอยู่พู้น
ข้างหลังบ่
แม่น นี่ครับ หม่องนี้ว่ามันพ้อดอกเดียว
นี่ บ่าวภูมิบ่เห็นอีกแล้ว
บ่าวภูมิตาถั่ว
อีกสองดอกครับพี่ สองตูม
โอ้ย หมานอยู่เนาะบ่าวต้นเนาะ
หมานอยู่ ขนาดมาค่ำๆ นี่
โอ้ย พี่น้อง หม่องนี้หกดอกครับ
หลาย นี่ล่ะ พี่
นั่น
ตูม ตูมมัน
โอ้
เอ้ย ตูมเห็ด
ตูมเห็ด บ่าวต้น ใส่ตาก่อน
ไป
พี่ฟังนี่
อุ้ย หม่องนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอก หม่องนี่
โอ้ย
เฉพาะหม่องนี่เด้ เฉพาะหม่องนี่เด้อ นี่ดอกหนึ่ง พี่ มาพี่มา บ่าวภูมิ
โอ้ เห็ดเขาไข่เด้อพี่น้อง
นี่ดอกสอง
ว่าแม่นเห็ดดินครับ
นี่ นี่ดอกสาม
เอาเบิดเนาะเจ้าเนาะ
เอาเบิด นี่ดอกสี่
ดอกห้า ดอกหก โอ้ย เหลือใจหลาย
ดอกห้า
เหลือใจแท้
นี่ดอกหก มันสิดอกบ่ค่อยงามเด้อครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำ น้ำฝนบ่ตกเนาะ บ่าวภูมิ
โอ้ย ซ้ำนี่ก็งามเติบแล้วบ่าวต้น บ่าวภูมิว่า
ดินมันแห้งไหม
แม่น โอ้
โอ้ มันกิน
ได้พี่น้อง
เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ
เครื่องเสียวครับพี่น้อง
บักหอยตามเคยละสั่งให้มันอยู่นี่
อย่าไปสั่ง
มันกินก่อนเฮานี่แหละ
แม่นอยู่ ก็สิแบ่งกันตัวบ่าวต้น
มันก็ฮู้จักของแซ่บตัว
<laughs> ฮู้ตัว ครับพี่น้อง ดอกบานกับตูมครับ
ดอกบาน ตูมมันทางบุญบ่บ่าวภูมิ
แม่น ตูมเห็ดเด้อบ่าวต้น
ฮะ
ตูมเห็ด
เออ ตูมเห็ดนั่นล่ะ ข้อยว่าแล้วตัวคันว่ามันนี่
มีแต่เห็ดเขาไข่
มีแต่เห็ดเขาไข่ล้วน
ๆ นี่ครับ หม่องนี้อีกสองดอกครับ
สองดอก เห็ดไข่ เห็ดไข่
เห็ดผมนี่แหละ
โอ้ย ดอกนี้นะ มันคือดอกน้อย มันจะได้โตนะบ่าวภูมิ
ได้บ่
ได้
ครับ
มีแต่ดอกแข็งๆ ไหม มันบ่มีฝน
ถ้าฝนตกค่ำใส่นี่เปื่อยแท้
เปื่อย คันฝนตกนี่แป๊บเดียวเห็ดกะเน่าได้บ่าวภูมิ
แม่น
ปาด เห็ดอีหยังล่ะนี่ เห็ดไผนี่
เห็ดเขาไข่ โอ้ย ตุ่มยังไง
ตุ่มบักอย่างไง มาเริ่มเทิ่มเลย
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
ดอกหนึ่ง
เอาได้อยู่บ่
บ่ได้บ่าวภูมิ
เอาดอกนี้
ได้ดอกเดียว นั่นครับ ปาด นี่สองตุ่มตัวบ่าวภูมิ
โอ้ย
นี่
งามแท้
นี่หนึ่ง ซ้ำนี่ก็เอาได้ข่อย
<laughs>
ข่อยมาสิไปเหลีย
เอาไปแกงเนาะ มื้อนี้เนาะ
เห็ดผู้ใดตัวนี้บ่าวภูมิ โอ้ย มันคือแตกนี่บ่าวภูมิ เอาอยู่เนาะ เอาไปแกง เห็ดผู้ใด
นี่ครับ ตุ่มหนึ่ง
ตุ่มยังงามนี่บ่าวภูมิ
โอ้ ได้หลายเนาะบ่าวต้น
หลาย หลายมาแป๊บเดียว
หม่องนี้สองดอกครับพี่น้อง
สองดอก ตูม
แต่ดอกงามๆ ตุ่มหนึ่งก็บานครับ
สองตูมนี่ เอาเบิดนี่ซ้ำนี่ครับ พี่บาน โอ้ เห็ดอีหยังคืองามเลยบ่าวภูมิเนี่ย
เห็ดเขาไข่
เออ บ่เถียงดอกบ่าวภูมิ
ตูมน้อยๆ ก็เอาครับ
ครับ
โอ้ย งามขนาด อยู่เงาไม้ครับ
เห็ดขึ้นต้นไม้ก็เป็นหันบ่าวภูมิ
เห็ดมีขาแล้วบ่ตัว
เออ อ้าว ก็นี่แต่ขาไง
อัน
ต้องออกแปลงได้บ่าวภูมิก็เลยเห็ดมีขา นี่ครับ ดอกหนึ่งกับบานหนึ่ง
สามดอก
สองดอกบ่าวภูมิ
แม่นบ่
ครับ
ถ้าดอกบานนี่เต็มกะต่าแท้บ่าวต้น
อันนี้มีแต่ดอกตุ่มเลยบ่าวภูมิมื้อนี้
แม่น ไปหาไปนำกันพี่น้อง จั่งใดกดไลค์กดแชร์ให้เก่าเป็นกำลังใจให้สองบ่าวเช่นเคยครับ นี่ครับ ตุ่มน้อย
ตุ่มน้อยหนึ่งครับ อีกตุ่มหนึ่งบ่าวภูมิ
โอ้ย อันนี้คือใหญ่แท้บ่าวต้น
งามพร้อมนะนี่ เห็ดหน้านี่ก็งามเป็นคือกันเนาะ
งาม เป็นดอกนี้พี่น้อง
เห็นบ่บ่าวภูมิ
เห็นอยู่บ่าวต้น
อันนี้ดอกบ่ใหญ่จังเนาะ
ดอกมันบาน
ได้บ่ล่ะบ่าวภูมิเอ้ย
นี่เหง้าไม้
อ๋อ ได้อยู่ ครับ
พี่น้อง มื้อนี้เอาเห็ดมาให้เบิ่งครับ
นี่ครับ
โอ้ย มีแต่เห็ดดอกงามๆเนาะบ่าวต้นเนาะ
มีแต่เห็ดขาวไข่เลยบ่าวภูมิ ได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง บูขึ้นมาจากดิน
แล้วก็เห็ดแดงแม่นบ่
เห็ดแดงดอกเดียวนี่
โอ้
เห็ดกอ เห็ดกอ
ได้บ่เต็มตาเนาะ เอามาช่วงแลงๆนะ
แม่นครับ โอ้ย คันดอกบานนี่เต็มตาได้บ่าวภูมิ
แม่น
มีแต่ดอกตูมนี่
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นสิพากันกลับบ้านแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจทางยูทูบครับ รักน้อยๆก็ให้รักนานๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับ ไปพี่น้องกลับบ้าน
ไปครับ